ฮ่าฮ่า สบายกันดีไหมครับ สวัสดีครับแม่สาวน้อย พบกันอีกแล้วกับกระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศดายุนาคทอง หรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทยเจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทยนะครับ ชาวลัคนากรกฎทุกท่าน ดวงชะตาของท่านในสัปดาห์หน้านี้ก็คือตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่สิบสี่นั้น ซินแสหมิงพูดเลยนะครับว่าเป็นสัปดาห์นะครับที่คุณจะต้องใช้พลังความคิดอย่างมาก นะครับต้องใช้พลังในเรื่องของความคิดอย่างมากทีเดียว ชาวลัคนากรกฎนั้นคุณจะมีเรื่องจุกจิกมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง นะครับและก็จะมีความกังวลใจทีเดียวในช่วงประมาณวันพฤหัสนะครับ นะครับวันพฤหัสนี่เป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกกังวลใจในเรื่องของการเงินการทองอย่างมาก อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนากรกฎนั้นดาวศุกร์ของของเอ่อ ของดวงคุณเนี่ยก็จะย้ายออกไปนะครับในประมาณวันที่แปดมิถุนายนย้ายไปอยู่ในภพลาภะ ก็ขอให้คุณสบายใจได้อย่างหนึ่งว่าดาวศุกร์ที่ไปอยู่ในภพลาภะตรงนี้นั้นได้ตำแหน่งเกษตรไอความกังวลใจของคุณในเรื่องการเงินการทองนะมีอยู่แต่สุดท้ายแล้วมันจะคลี่คลายแล้วก็แก้ไขไปได้ด้วยตัวของมันเองอย่างแน่นอนนะครับ อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนากรกฎคุณจะต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของความเครียดแล้วก็เรื่องของสุขภาพไว้สักนิดหนึ่ง ช่วงที่ต้องระวังที่สุดก็คือวันอังคารที่เก้านะครับระวังสุขภาพระวังเรื่องความเครียด นะครับ นะครับระวังเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของความเครียดจะรู้สึกจุกจิกใจกับมันนิดนึงนั่นแหละนะนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะครับสัปดาห์หน้านี้นะครับช่วงที่ดีที่สุดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คือช่วงวันพุธ นะครับวันพุธ วันพุธที่ สิบมิถุนายนนะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือตั้งแต่ช่วงวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ ช่วงจังหวะตรงนี้ชาวลัคนากรกฎคุณจะมีความรู้สึกแฮปปี้สบายใจในเรื่องของความรักเรื่องของสัมพันธภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ขอบอกบอกบอกด้วยว่าชาวลัคนากรกฎนั้น นะครับในเรื่องของความรักในเรื่องของสัมพันธภาพ นะครับให้คุณมองว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อ ความรู้สึกที่ดีนะครับไม่ว่าคุณจะไปเจอใครหรือใครเข้ามาเจอคุณให้รู้ว่ามันเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าเป็นสัมพันธภาพต่างๆที่ไปในทางที่ดี นะครับต้องบอกว่ามันจะเป็นในลักษณะนี้ส่วนคนที่เป็นชาวกรกฎแล้วมีปัญหาในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้สุดท้ายแล้วมันก็จะ คลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งของชาวลัคนากรกฎนะครับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งความรู้สึกปลดปล่อยในเรื่องของอารมณ์ความคิดความไม่สบายใจที่เคยมีมาก่อนหน้านี้มันก็จะค่อยๆมะลายหายไป ส่วนใครที่ยังโสดนะครับสัปดาห์หน้านี้ก็เป็นสัปดาห์ที่คุณจะแฮปปี้กับความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น นะนี่คือชาวลัคนากรกฎแล้วก็มีโอกาสนะครับในช่วงประมาณวันศุกร์ นะครับวันศุกร์ กับวันอาทิตย์มีโอกาสที่จะมีการเดินทางช่วงสั้นๆก็เป็นไปได้เช่นกัน อยากจะบอกเพิ่มเติมอีกนิดนึงกับชาวลัคนากรกฎ ดาวนะครับเสาร์กับดาวพฤหัสยังคงเล็งลัคนาของคุณอยู่แล้วก็จะมีดาวจันทร์ดาวเจ้าเรือนของคุณเองนั่นแหละที่จะไปสมทบร่วมอยู่กับดาวเสาร์และดาวพฤหัสแต่ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเป็นป่า ก็อยากจะบอกว่า พยายามอย่าเอาเรื่องจุกจิกรอบตัวเรื่องจุกจิกของคนอื่นมาเป็นเรื่องของตัวเองและทำให้คุณทุกข์ใจ อะไรที่ไม่ใช่หน้าที่อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญของคุณก็พยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะนอกจากจะไม่ได้อะไรแล้วยังทำให้คุณมีความรู้สึกทุกข์ใจและไม่สบายใจด้วยซ้ำนะครับ อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนากรกฎฟังให้ดี ดาวการงานของคุณคือดาวอังคารโคจรไปอยู่ในภพมรณะ สิ่งที่อยากจะบอกตรงนี้ก็คือว่างานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์หรืออะไรที่ต้องใช้เรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก จะได้รับความสำเร็จดี นะครับแต่งานที่มาอยู่ในภพมรณะแบบนี้ อาจจะต้องมีการติดต่ออะไรแบบซิกแซกซิกแซกหรือว่าเล่นใต้โต๊ะสักนิดหนึ่งเออถึงจะ success <laughs> ขอให้ชาวกรกฎทุกท่านโชคดีนะ ใคร เข้ามารับชมรับฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เลยเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ความบันเทิงดีๆก่อนใครวันนี้ซินแสหมิงไปก่อนขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่กลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิง โหราโหรา ยี่สิบสี่ สะกดนะครับเป็น ไลน์ แอดนะครับ at H O R A H O R A สองสี่ สอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆกันเอาเองนะครับ คุณจะได้ทราบ ลัคนาราศีของคุณที่ถูกต้อง ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ ครับสำหรับท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่าถ้าต้องการอยากจะขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับซินแสหมิง ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยออฟฟิศอาคาร ร้านค้าต่างๆ รวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตา เกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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  นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านได้ทราบนะครับ และสำหรับเรื่องของคอร์สที่จะเปิดอบรมในครั้งต่อๆไป ก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์นี้เช่นกัน ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบกับความสำเร็จโชคดี เงินทองไหลเข้าบัญชีทุกวัน ขอบคุณครับ